พ่อ
อ่ะ
นู่นน่ะนู่นน่ะ
มันจ่ายตรงนี้เลยให้ก็เห็น เอาไปนครไทยรับตังค์ให้พี่ด้วย มีเลขาส่วนตัว นครไทย มาจำอะไร หาแค่หกหมื่นห้าโตแล้วโตอีกโตแล้วโตอีกโตเป็นพาคีเว้ย
ทำไมว่าอย่างนั้นล่ะพ่อ
ลิเก ก็กลัวเขาไม่เอาก็ลดใหญ่ลดเทงพอจ่ายแล้วบางที หัวหน้าใหญ่เหลือห้าพันนี่นะ
บางทีไม่ห้าพันนะแม่บอกเบนเทนเอ้ยรับงานให้แม่ทีไรแม่เหลือสองพันพันห้าตลอด
อ๋อเขาใครเขาที่เคยช่วยบ่อยเนาะเขาก็ช่วยเป็นบางทีนะเว้ยก็นี่กูก็มาที่หนึ่งที่ก่อนก็ช่วย
ใช่ ใช่คราวที่แล้วช่วยไปแล้ว
ก็หาไปเถอะลิเกมันหมดแล้ว ใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีลิเกแล้วนะโคราชมาก่อนนี้เป็นสิบยี่สิบคณะ
อ้าว
เดี๋ยวนี้เหลือไม่ถึงสิบคณะแล้วนะครับผม
ไปหาสอนรามตัวสองแสนเคยเคยต่อเขาดอกว่าถูกซ้ำเลยสองแสน
ทำไมถึงถูกเลย
เอาก็สองแสนด้วยว่าก็เองหกหมื่นห้าขั้นต่ำหกหมื่นแพงแต่ไปหาภาคกลางสองแสนหกทุ่มเลิกถูกวะนั่นเว้ย ว่าเขาก็จิเล่นคล้ายๆเองนี่เลยเว้ย
เขาไม่ได้ใครใครเองนะเขาร้องเขาเล่นแป๊บเดียวเขาก็ไปกันแล้ว
แต่บางคนเขาก็ว่าหาวอต่อเพลงเนี่ยบางทีพอโหลดได้พอไปได้ก็ไปพี่น้องเลยลิเกก็ที่เพลงช่วงเทศกาลนะเพลงเนี่ยเลยเพราะว่าคือยังไงก็เข้านะเนาะ
ใช่ครับผม งานนี้หกหมื่นห้างานหน้าห้าพันห้าครับแม่แม่
งานนานเจ็ดหมื่นถ้าไม่เอาเครื่องปั่นกูแปดไปเลย
เขามีเครื่องปั่นด้วยเหรอ
นี่
ไอ้ที่ว่าปั่นสองชั่วโมงแล้วไฟดับทั้งทั้งคืนน่ะเหรอ
คนละคนละเครื่อง
อ๋ออันนั้นเจ้าอื่น
อืมเจ้านี่เพิ่งออกจะไม่รู้หนีเขาเลย
แปดสิบกว่าปีผ่านไป
โอ้คักโพ ถ้าแปดสิบเองก็อยู่สภาพนั่นแหละ
ก็เหรอแปดสิบปีผ่านไปแล้ว
อ่ะตอนนี้ก็มาอยู่โคราช
ถึงยังเนี่ย
ก็
ถึงแล้วครับ เมื่อกี้ลุงเดินนำหน้าผมทำไมผมถึงก่อนครับ
เออว่ากูไปแอบหลับตรงไหนวะ
อันนี้เดี๋ยวลุงยืนรอตรงนี้ก่อนนะครับ
รออีกแล้ว
รอก่อนแป๊บเดียว
อ้าวรอก็รอ
ก็ให้ผมไปหาพ่อก่อนสิ ยืนรอนะ อย่าไปเล่นกับหมาที่ไหน
เธอกำลัง เห็นฉันเป็นตัว
พอพอเธอลูกให้ให้มันเจ๊งเป็น
ร้าย
พ่อครับ
เพลงเพลง ให้มันเจ๊งเป็น
พ่อครับสวัสดีครับ
อ้าวว่ายังไงลูก
ลิงสวัสดีครับลิง
ลูกปู
ลิงลิงลิงพ่อเนี่ยกูลุง
หนูไม่ใช่ลูกปูพ่อหนูกาลเวกครับ
มันคนละเรื่องอย่าพากูเสีย
เดี๋ยว ชื่ออะไรนะ
เออ
ลูกชื่ออะไร
กันละเว
กาลเวกครับ
ไอ้ลูกปูนั่นมันพญาแสนแสบ
อ๋อ ว่ายังไงลูกพญาแสนแสบ
หัวหน้าอยากดูใช่ไหม
อ้าวไม่ใช่
ไอ้นาย
ครับ
อ่ะอ่ะอ่ะนั่งก่อนวะลูก
เอางั้นพ่อกับลุงก็ลุกสิครับ ลุกเลยลุกลุก
ลูกไอ้หน้ามึน
ทำไมอะลูก
อ่าหนูหนูจะได้นั่งก่อนไงครับ
อ๋อ อ่ะ ไม่ห้าก็ให้มันลูกไป ทั้งแถบทั้งคณะเดี๋ยวอัพมาออกอีกขำอีกเอา ลิเกของฉันไม่ค่อยเครียดเดี๋ยวพี่น้องเลย
ได้
ปราบไหนวันไหน ยังหาตังค์ได้แบบนี้ไม่เครียดเนาะเครียดแต่ตอนโควิดเครียดชิบๆตังค์เมิดไอ้นาย
ครับ
ไปไงลูกไปขายพวงมาลัย
หนูขายหมดแล้วครับ
ขายหมด
ครับ
โอ้แล้วไหนตังค์นาย
เอาตังค์มา
หนูให้เขาเซ็นครับ
ไอ้หาใหญ่ มึงไปได้แนวใครญาติพี่น้องมึงนี่ไปก็เซ็น
จักแล้ว
ไอ้อัปปี
เอ้า
นี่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 แนวแนวเพาะมึงนี่เพาะมึงนี่
ทำไมครับ
นี่ก็คือกันนี่วายถูกเบอร์ห้าบาทคูณห้าบาทเลี้ยงเขามาเจ็ดพัน
ครับ โอ้
นี่
นะครับ
ก็นานๆครั้งมันถูกทีหนึ่งก็เราให้ฟังพ่อไปนะลูกนะ
เออ
ครับ
การที่เราขายของเนี่ยมันเป็นกำไรวันต่อวัน
ครับ
มันเป็นทุนต่อทุน ขายได้เราจะได้เอาเงินมาซื้อดอกมงดอกไม้มารับอะไรใหม่แล้วเองเนี่ยไปให้เขาเซ็นแบบนี้แล้วเราจะเอาเงินไหนต่อทุนขายล่ะลูก
เออพ่อกับลุงเดี๋ยวใจเย็นนะครับคือหนูให้เขาเซ็นก็จริงแต่ว่าหนูพาเขามาด้วยนะ
ฮะ
หนูพาเขามาด้วย
ไอคนที่เส้นมึงเนี่ยมันเป็นใคร
เขาเขาบอกว่าเขาเป็นเสี่ยครับ
เป็นเสีย
ใช่เขาเขาเป็นคนที่พาคนไทยไปทำงานเมืองนอกครับ
เป็นเสียหาเหวอะไรมาเซ็นของ
นั่นสิ เอ็งเนี่ยไปเจอพวกสิบแปดมงกุฎมาหลอกเอาหรือเปล่า
ไม่ไม่พ่อหนูพาเขามาด้วยจริงๆครับเขาบอกหนู
เมื่อเขาพามาด้วย
เฮ้ย
ว่าที่บ้านเนี่ยมีใครอยู่บ้างหนูก็บอกเลยบอกว่ามีพ่อมีลุงด้วยแล้วก็
เออเขาเป็นเขาเป็นใคร
มียาย เขาเป็นเสี่ยครับ
เสียเสียเฉยๆน่ะ
เสียเฉย
เขามาทำไม
เขามาหาคนไทยไปทำงานเมืองนอกครับ
อ้าว
เป็ด
เอ๊ะคือ
ถ้าเป็นสิบแปดมงกุฎมันคงไม่กล้ามาถึงบ้านเราหรอก
โอ้ถ้า
ถ้ามันคิดจะหลอกเอามาลัยลูกเราไปขายเอาเงินเนี่ยมันก็คงเปิดได้ไปแล้ว
สิบเอ็ดมงกุฎก็ช่วงโควิดมันจะไม่ขายจะกุดสองกุดนี่
ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นหมายถึงว่าไอ้พวกต้มตุ๋นหลอกลวง
เอามันก็ไม่
ถ้ามันคิดจะมาหลอกลวงลูกเรามันคงหนีไปแล้วแหละ
โอ้ถ้ามันหลอกมันจะมาถึงบ้านเองนี่
นี่มันมาถึงบ้านเราเลยเหรอเนี่ย
เอาไปนอกเอาเขาบอกว่าถ้าเรายังอยู่ที่เดิมเองไม่ทำไมมันก็อยู่อย่างนั้นแหละเขาบอกทำมาค้าขายมันจิชิบหายมันจิเจ๊งมันก็ดีกว่าพวกไม่ทำให้ดิ
อืมจริงกว่าเพื่อน
กูว่าลองไปถึงไป
กูก็อยากไปเหมือนกันนะเห็นไหมว่าคนไปทำงานอยู่เมืองนอกกลับมาที่บางคนเนี่ยมีเงินซื้อรถซื้อลาซื้อบ้านหลังใหญ่หลังโต
เขาเออ อ่า เออ
แล้วถ้าเกิดว่าเรา
ฟุกฟุก
ฟุกฟุกไปทำเนี่ยกลับมาเราจะได้มีเงินทำบ้านมีเงิน ซื้อรถซื้อลา
นั่นเด็แม่เขาขึ้นปิกอัพเองยังขึ้นเขียนมันไม่ใช่แนวดอก
เฮ้ยกูอยากไปทำงานเมืองนอกว่ะลูก
กูก็ไม่อยากเอางี้นาย
ครับ
มึงมาเหนื่อยๆไปอาบน้ำเด้อ
ครับลุง
ไปไปไปให้แม่อาบน้ำให้กินอ่าคนเขาคนน้ำก็พา
ครับ
น้องไปกินดินไปลูก
ครับครับลุงเข้าเลยครับ
เออเดี๋ยวลุงจะไปหลับไปอาบน้ำเด้อ
ครับ ลุงอย่าดื้อนะ
เออไปแล้วก็โตขึ้นอีกซะ
เป็ด
เออ
มึงไปดูดิว่าไอ้เสียคนนั้นเข้ามาจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวกูไปดูเดี๋ยวมึงคอย
พามันเข้ามา
คอยอยู่นี่เลย เพราะมันว่ามันมันว่าอาเซีย มาถึงบ้านหาคนงานไปนอก อ้าว เฮ้ยไอ้ไอ้เกลือ
ว่าไงเพื่อน
กูออกไปดูแล้วสงสัยอาเซียจีรำคาญหายไปแล้วเห็นเห็นแต่ไอ้ไอ้ไอ้พวกทำงานโรงไก่นั่งรอรถอยู่
ไม่ลงไปถามเขาดูแล้วเขาเห็นหรือเปล่าล่ะ
เพราะเสียเขาจีรำคาญเงาะที่ทำงานโรงไก่เนี่ย
หรือว่าเขาจะอาจมากับเสียเป็นลูกน้องเสียหรือเปล่า
ฮะ
เขาเป็นลูกน้องเสียหรือเปล่าลองไปถามดู
แต่กูดูยังไงเหมือนคนแบบ ไม่มียาเสพนะเฮ้ย นั่งแบบเหมือนฤทธิ์นะ
มึงทำคือใจนี่ เขามาด้วยกันหรือเปล่าเราไปถามดูก่อน
เดี๋ยวกูไปถามสักหน่อย พี่ครับ
ใครเป็นพี่มึง
พี่ครับ กูคุยกับจิตเวชบ้า
ว้าว ไม่น่าไปโต้ให้เมื่อคืนเลย กูว่ากูจะนั่งเฉยๆแล้วนะ
ไอ้ไอ้นาย
ครับ
อ่ะมึงทำงานโรงไก่นี่นาย
ไม่ใช่
โอ้มึงใคร
เสีย
โอ้ที่มากับกะละเวกนี่นะ
ใช่
เป็นอาเซีย
เป็นอาเซีย
โอ้ยกูคิดว่าแต่พวกรับจ้างโรยขี้ไก่
เอาอีกแล้ว อยู่ดีๆไปลงไก่
โอ้ โอ้อันนี้เป็นอาเซีย
ครับ มึงคือจีเหนื่อยขับรถบัสยาวเนี่ย
อันอันนี้ลูกน้องเนี่ย
อันนี้
มาที่เดียวกันไหม
เออ มาผมมาจากจิตเวช
อันนี้เป็นอาเซีย
เป็นอาเซีย
อ๋อคืออย่างนี้ครับเพื่อนผมให้เชิญเขาไปข้างในก่อนครับ
ยังไงครับ เชิญเข้าไปข้างใน
จ้าทำไมปากเขียวล่ะเสีย
มันเป็นอินเทนไอ้หนู
นี่
จำไว้
กลัวมึงกลัวมึงดูดดิ
ย้อนมุกนี้แหละ แม่งเจอด่านไหนเรียกแต่กูลงตัวแต่เยี่ยว เสียใจกูไม่เคย
เหรอ
มันเป็นการแสดงมีทั้งสามเม็ดไหม
กูก็มืดเลย
<laughs> ไอ้บ้าไม่เคยมีหรอกไป
เออ นี่ มันแม่ง ทำไมเดินใกล้เสียปกติมันจะหอมน้ำหอมนี่เหม็นคือคนเยี่ยวรถผ่าน
กูจะด่ามึงยังไงดีวะ ไอตัวข้างนอกไม่เท่าไหร่หัวเราะหาแม่งไอตัวข้างในเหรอ
ไอเสียมันต้องเดินผ่านน้ำหอมมันจะหึบไหมล่ะนี่คืออย่างก็เยี่ยวรถผ่าน คือก็จิตใจน้ำหอมคนละกลิ่นนี่
ก็ขอที่พันรถ
เนี่ยเล่นได้ก็น้ำตาแตกมึงอะ เดี๋ยว
ปะ
แป๊บนึง
ปะสู้ๆ
สู้พ่อสู้แม่มึงดิ แป๊บนึง
มายังเป็ด
โอ้โอ้โอเสียกำลังโทรโทรสงสัยที่หาคนงาน
ฮัลโหลครับ โอ้ โอ้พี่เป็ด
อะไร
มึงจะทำยังไงกับกูมึงก็ทำเนาะ
ก็มึงหัวเราะทำเหี้ยมึง
ก็มึงน่ะหัวเราะนำกูก็กูจะโทร
ดูจ้ะทำผ้าเหลืองตกแล้วก็ฮ่า
พอๆกับแว่นตาน่ะไอ้บ้าเนี่ย
ก็เดินเดินอยู่ข้างหลังขดแมงกูกูถือมาใครเอาผ้าเหลืองกูไปไหนหาอยู่คนแม่งตกอยู่นี่ดูตัว โอ้เป็ดเอ้ย
นี่โทรศัพท์มาจากนอกนะมึง
กูเห็นสภาพเสียแล้วกูอยากไปทำงาน
นอก
อยากทำงานเขมรเลย
นอก นอกลานแล้ว
เนี่ยพอเล่นให้ก็อย่างเงี้ย
เอามึงก็เล่นตัวกูอะไร
มึงอย่าหัวเราะสิ เอาไอ้เหี้ย ไอ้นาย
ครับ
นี่บ้านใครนี่
สวัสดีครับ
เออหวัดหวัดดีลูกหวัดดี
ลอตเตอรี่ยังไม่เอาหรอครับไปขายที่อื่นก่อน
ก็ เดี๋ยวเบนอย่าพึ่ง <laughs> กูเหนื่อยกับมึงจริงๆว่ะพี่เป็ด
กูก็เหนื่อย
ตั้งแต่พอมาจากจิตเวชนี่นะมึงเนี่ย เอา มึงผมไม่เคยเห็นพี่เป็ดเป็นอย่างนี้นะเพื่อนเนี่ยครั้งแรก เอา
ดูแค่แต่งตัวยังกับเขมรหนีฝน
เออ เออ มันหล่อของผม
มึงว่ามันนี่
เขมรหนีฝน
อะไรก็ไม่
กูไม่ได้ไปไหนสักทีอะ
ก็กูไม่กูไม่เคยได้ยินเขมรหนีฝน
เอ้าเวลาเขมรมันขายของไง
เขมรหนีฝนเป็นไง
มันจะใส่สก้าขายของเวลาฝนมามันหยิบอะไรใส่ได้มันก็ใส่
โอ้
เขาเรียกเขมรหนีฝน
โอ้ตัวเขมรจริงเลยปากเขียวตือ
สวัสดีครับ
เออเออว่ามานั่ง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 
ไม่ใช่ไปดูดของเมียนี่
แต่ละเวกเอ้ยมึงก็ทำไปที่ไปทั่วเนาะ
โอ้ย อะไรวะ
อ่ะอาเสียทำไมคือพวกเศษยาอะไรก็อะไรแกก็ตื่นอยู่
มองไปมองมาเหมือนปู่มุนี
อาเสียครับคือท่านก็เป็นคนมีกระตังคนพ่อคนแม่ไม่สอนไม่เข้าบ้านคนง่ายถอดแว่น
ครับ มันถอดไม่ได้ <laughs> เห็นไหมขนาดยังไม่ถอดดูหน้ามันเถอะ
ผมเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ครับ
เป็นเจ้าของบ้าน
ถอดถอดนะครับผมไม่ค่อยไว้ใจนะครับ
โอ้โห จะให้ถอดได้จริงๆเหรอ
หลอกหลอก ครับครับ
อ้าวถอดก็ถอด
มันมันมันความสบายใจถอด
อ่ะถอดก็ถอด มึงจะรัวทำไมกูยิ่งร้อนอยู่
เดี๋ยวผมถอดให้กันเลยครับเสียครับ
อย่าทิ่มตานะ
ไม่ชีพนะครับ ทำไม
ถอดยากไป
ดึงออกเลยอ่ะ
เสียครับกูว่าละมึงใส่เหมือนเดิมมาดีแล้ว
เนี่ยเห็นไหม รู้ไหม
อ่าเสียครับ
ครับ ทำไมครับ
นี่มึงเป็นเสียหรือมึงเป็นคนติดยา
มันดูยังไงมันก็ไม่มีตังค์นะเว้ย
มึงดูถูกกูแท้
อ่ะอ่ะ อ่ะใส่แว่นซะเสียมันมันน่าเกลียดเขาไล่สดนะเห็นไหมบางคนกระเวกมาไหมอะไรไหมเกเอาจริงๆถ้าถ้าล่างนาเนี่ยฉันไม่แพ้พวกนี้เนี่ยความหล่อความขี้เลเนี่ยเอาจริงฉันน่ะถ้าแต่งหน้าหน้าฉันจะเหี่ยวอันนี้ที่มีหาเหี่ยวอะไรของปลอมทั้งนั้นเนี่ยใส่วิกเห็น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 ปากเกียรติขจรยอมนี่วิกเนี่ยนี่
ใส่แว่นได้ครับ
ผมจริง
เฮ้ยวิก
เฮ้ยผมไม่เชื่อหรอกผมจริงก็เนี่ยผมจริงเห็นตั้งนานเนี่ย
ผมจริงไงของปลอม
ของจริง
เฮ้ยก็เชื่อดูอ่ะก็นั่น เออ เออจริงจริงจริงเออโอ้ขอขอโทษครับเสียผมจริง ไอ้ไอ้พวก
แม่งดึงชะตาแจ้งเวบเลยมึง
ไอ้ไอ้พวกไม่ดู
มานี่
สวัสดีครับเสียครับ
มาเชิญ เชิญนั่ง
บ้านผมผมต้องเชิญ เสีย กินแม่
โอ้กลัวกูกลัวเพราะ
มึงดูเข็มขัดเสีย
โอ้กลัวกูคบไอ้จิตเวชนี่กลัวนะ เหมือนก็คบไอ้ชุดเขียวจะสบายใจก็ไอ้นี่
โอ้ยกูภูมิใจกูทำมาไม่มีใครขาดทุนให้กูเลย
โอ้กำเวรเนาะ
โอ้เสียครับอันนี้เข็มขัดยี่ห้ออะไรครับ
อะไรฮะ
เข็มขัดยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
จะกี่ยี่ห้ออะไร
เขาทิ้งกูเก็บใส่ครับ
ก็ไปดึงมาจากจมูกควายนะ เขาเรียกตะไคร่ควาย
ผมเป็นคนงานเอ้ยผมมาหาคนงานไปทำงานที่เมืองนอก
หาไปทำงานเมืองนอก
เออ
ไปประเทศไหนเสีย
ไปประเทศซาอุดิอาระเบียโอ้ กูจะด่ามึงภาษาอะไรเนี่ย
อะไรอะไรเสีย
มึงเอาไม้มากระแทกตรงหัวเข่ากูทำไม
ผมนั่งครับ ผมนั่งอย่างนี้
โอ้ยคิ้วเหิน
คือที่ที่คิวเหินไม่ใช่อะไรดอกปกติไม่เคยเล่นนานขนาดนี้พี่น้องกุดจอบมาก็เลยว่าโอ้ยเป็ดมันจอบเล่นไม่เจ็บเลยตามันคุมก็เลยต้องเขียนคิ้วดึงไว้เนี่ย ดึงดึงให้มันไม่ไม่ง่วงไม่ให้มันรับ
ผมหาคนงานไทยไปทำงานที่เมืองนอก
ครับ
สภาพเหมือนมึงไม่นอน
เมืองเมืองนอกประเทศอะไรครับ
ประเทศซาอุดิอาระเบีย
อาระเบีย
เออ
อาเซียครับ
ครับผม
มันใช้เงินเท่าไหร่ครับสมมติพวกฉันไปสามคนคุณ
ถ้าถ้าไปสามคนคนละสี่หมื่นบาทหัวละสี่หมื่นบาท
หัวละสี่หมื่น
เออ
โอ้ยหาบาทเว้ย
ทำไม
ถ้าบาทหัวละห้าสิบ
ก็ อะไรของมึงหัวละห้าสิบ
โกนหนวดให้พ่อ
อืม นี่มึงเข้าใจว่าอะไร
ตัดผม
ไอ้บ้า ค่าหัวนี่หมายความว่าค่าการเดินทาง กูต้องแพงหมดแล้วค่าการเดินทางค่าขึ้นเครื่องบิน
นี่
คนละสี่หมื่น
ป้าสี่หมื่นสามคน ตกแสนสอง
แสนสองมีเงินไหม
อาเสียเอ้ยเอางี้ดีกว่าครับ
เอาไง
ผมก็อยากไปใจเต็มร้อยเลยครับ
เออ
หกในสามคน ขอจะเจ็ดร้อยไป
โอ้ยบ้า มึงต่อเงินแสนสอง
อืม
เหลือเจ็ดร้อย
เป็นไงฉันเล่นฉันเล่นเจ๊งไหม ชอบแบบแบบนี้นะ ดีไหมล่ะ จ้ะ จ้ะกุดจอกหน่อยพี่น้องกุดจอกหน่อยชอบว่าฉันเล่นไม่เจ๊ง เออก็ฉันก็เออฉันก็ยังคนว่าฉันเล่นไม่เจ๊งเวทไม่ค่อยยังออกฉันก็ถือว่าพวกแกชอบฉันไง เขาก็อยากดูกูด่า
ขอบคุณครับ
เขาเขาเขาไม่เขาไม่เกลียดกูเหมือนกับ น้องกบเลยเดี๋ยวถ้าเล่นเกตพวกแกแกบอกน้องจอกมาฉันคิดออกบ่อยๆออกจนแงะเลยแหละ ก็หิวนอนก็ไม่ได้นอน
แล้วแล้วสามสิบหนองกกอะเพื่อนใช่ไหม ใช่ไหมพ่อสามสิบหนองกกใช่ไหม
น้องกกน้องกก
นี่ กูจะบอกนะไอ้แสนสองมึงมาต่อเจ็ดร้อยนี่มึงคิดว่าเป็นผ้าถุงลิงแดงเหรอ
ไอ้เจ๊
ไม่มีเงินใช่ไหมแสดงว่าเงินแสนสองไม่มี
ครับ
ไม่มีใช่ไหมเสียเวลากูมาจริงๆไปแล้ว
ไม่มีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเสีย
คือคือถามคำนี้ได้ไหมครับถ้าว่าผมจ่ายแสนสองแล้วเนี่ยถ้าผมไปทำงานที่เมืองนอกแล้วผมจะได้เงินเท่าไหร่อะครับ
โอ๊ย
เสียครับใจเย็นคือมาบ้านพวกฉันน่ะฉันอยู่พระพา
อะไรครับ เออ
คนพระพาต้นกำเนิดเกิดพระพาคือคนพระพาเนี่ยจนจริงแต่ไม่แรงน้ำใจมาบ้านพระพามันต้องกินข้าวกินน้ำให้อิ่มแล้วค่อยเดินทางไม่ใช่ไปไม่ลามาไม่ไหวนึงจะไปก็พุดปัดพุดปัดกินน้ำก่อน
เออ โอ้ยถ้าพูดแค่นี้กูรอได้หิวน้ำมานานแล้ว
อ้าวก็เสียไม่บอกนะ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำก่อนเสียเรียกน้องมาเรียกน้องมา
เออ
ใครว่าน้องกู
อ่ะชิบหายแล้ว
ทับทับทีม
อ๋อ
มึงมึงไม่รู้จักทับทีมนี่น้องมัน
รู้จัก
อ๋อเอาแม่มึงก่อนเนี่ยอ่ะ
เออ
เอานี่มึงไปไหม
ไปกูอยากไป
มึงไปคุยกันข้างนอกไป
น้อง
อันตรายกับหัวกูเหลือเกิน
กูกูก็ลืมคือกันเอาไง
กูอยากไปทำงานเมืองนอกกูจะได้มีเงินกลับมาทำบ้านทำช่องให้แม่กู
เอาไงมึงไม่มีกูไม่มีลองปรึกษาเมียกับแม่มึงดู
โอ้แม่กูจะไปมีอะไรแล้ว
เอา มึงอย่าไปเที่ยวนั่นว่ะเฮ้อถ้าคนเฒ่านี่เด็กตัวเงินมากมึงเห็นพ่อแม่คนไหมเวลาลูกขอตังค์ไปโรงเรียนขอตังค์ไปไปหนู่นไปนี่แกที่บอกไม่มีไม่มีมึงคอยดูวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกทมิตรร้อยคูณร้อยลงนะ มึงคิดดีๆ
แล้วนี่แม่กูจะมีเหรอวะเนี่ย
เอามึงต้องถามแม่มึงนี่ผาขี้ริ้วหอคีเลย
เอาเอาเอา
พาที่พ่อท้อง
เลย
แม่แม่ แม่
ขอสับเปลี่ยนดาราผู้แสดง ในบทของพยอมชาย
มึงกระจกตาเอง
นางเอกลูกศรพรฤาษี เป็นนางเอกปริญญาตรีจากมหาลัยราชภัฏ
ทำไม ทำไมไม่เรียกสักเจ็ดโมงฮะ นี่จะนั่งหลับแล้วนะเนี่ยแต่งตั้งแต่สองทุ่มแล้วเนี่ย ไม่เรียกสักสองโมงเช้าเลยล่ะฮะ
พ่อ
พ่อลูกเป็ดพ่อมึง
มาหาพ่อลูกมา ต้องหัดหัดเรียนเรียนลูกเอง เองเป็นคนใหญ่แล้วเองต้อง ปิดท้าย
จะไปเรียนไม่ทันแล้วเนี่ย
มึงจะเรียนหาย
เรียนเจ็ดโมงเช้า
มึงอย่าปวดแม่มึงหลายมึงจะเที่ยว เดี๋ยวแม่มึงปวดแม่ก็จะเชื่อเดี๋ยวมึง
ยกยกไปเรียนเหรอ
เออเลย
ยกยกมีรถไปยังเดี๋ยวพี่ไปส่ง
นี่ ดูว่า ตกตอนนั้นตอนไหนก็มึงที่แรกพร้อมแห้งเนี่ยพอได้ก็มึงดูว่าอ้วนโอ้ย มันใช่คนเก่าไหม
อะไรคนเจ้าเนื้อ
เนี่ยเออนี่นี่นางนี่นี่มึงลองถามเมียมึง
มีรถไปโรงเรียนยัง
มีแล้วจ้ะ
ทำไม มึงก็ให้กู นั่นเขาเบิ่งอะไร
เขาเขาเรียนจบแล้ว
จบยัง
เขาเรียนจบปริญญาตรีแล้ว
ยัง
กำลังพัด
จบ
ไม่จบเลยรับปีหน้า
รับปีนาฝึกงาน
อ๋อฝึกฝึกงานปีหน้าเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
วันเดียวก็ลูกกูลาดพัดลูกกูก็เรียน
เรียนเรียน เรียนจบแล้ว
ลูก ลูก ลูกกูก็เรียนราชภัฏ
อะไรนะ
ลูกกูก็เรียนราชภัฏบนเดียว
ลูกไหน
ราชภัฏกันไหน
ไอ้คนเป็นปลัดเนี่ยนะ ไปเรียนราชภัฏแล้วมันก็ไปสอบไปผักว่าผักขอยงเทพสอบติดปลัด
แล้วคนนี้เราจะจบอะไร
อืม
อันเน
คนนี้จะจบให้จบอะไร
อันนี้เขาบอกมันลูกเขาเป็ดจริงไหม
พ่อว่าที่เปิดซ่อง
ไอ้ ไอ้เอ้ยไอ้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 ปากฟง
กู กูพูดเรื่องกู
เอ้า
อันนี้ก็ทุเรศแต่เขาจีชอบหนูหนูหนูจีเป็นอะไรลูก
เป็นอะไรก็ได้ขอเป็นคนดีก็พอ
ตายแล้ว
ให้พ่อให้พ่อหอมทุกทีมันน่า
เฮ้ย
ก็ลูกกู
โอ้ย
มานี่เลยนี่เมียฉันนะ
ลูกเอ้า
เมียฉัน
ก็เมียมึงก็คุยกับเมียมึงว่าคุยกับลูกกูตรงนี้
เออ
ที่เรียกออกมาเนี่ยมีอะไรเฮ้ยเป็ด
แม่แล้วก็
จ้าจ้าลูก
พยอม
จะไปว่าพง
ทำไมสมองกูมันตึ๊บตึ๊บตึ๊บยังไงไม่รู้เลยวันนี้
โอ้ยก็ตึ๊บตึ๊บเด้อ
คือ
อะไรว่าไงพยอม
พยอมรู้ไหมว่าทุกวันนี้พี่พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะให้พยอมแล้วก็แม่เนี่ยอยู่กินกันอย่างสบายแต่พยอมรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้พี่มีหนทางแล้วนะ
จ้า
มีหนทางแล้วจ้ะ
มีหนทางที่พี่จะหาเงินเนี่ยมาสร้างบ้านสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอนาคตเราสองคนรู้ไหม
จริงๆเหรอจ๊ะพี่
เออ
แต่มันมีอยู่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องลงทุนนะแม่
ลงทุน
คือ มีนายหน้าคนหนึ่งเนี่ยเขาจะให้พี่ไปทำงานที่เมืองนอก
ชิ ไปทำงานที่เมืองนอก
แต่ว่าเขาเนี่ยจะเก็บหัวละสี่หมื่นบาท
สี่หมื่นเลยเหรอพี่
ใช่
แล้วเขาไว้ใจได้หรือเปล่าฮะ
เขาบอกว่าสี่หมื่นบาทเนี่ยถ้าเราไปทำงานหนึ่งปีเนี่ยกลับมาเนี่ยนะเราสามารถมีเงินเป็นล้านๆเลยนะเมียนะ เมียพอจะมีเงินให้พี่ยืมบ้างไหม
ฉันเองก็มีแค่สามหมื่นแล้วก็ทองสองบาทจ้ะพี่
สามหมื่นทองสองบาท
เอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันจะให้พี่อ่ะเอาไปเป็นค่าตั๋วเครื่องบินนะ
จริงนะเมีย
จริงสิจ๊ะ
โอ้โห ชื่นใจพี่จริงๆเลย
กลับบ้านดีกว่าเว้ย
อ้าวเดี๋ยว
อะไร อ้าวนี่คนเหรอเนี่ย
ไอ้เป๊ะ
นั่งตั้งนานแม่คิดว่าเป็นขอนตะเคียนนี้โอ้
ใครเนี่ย
ไอ้เป๊ะ
ก็เห็นมึงแต่งหน้าซะขนาดนี้มึงเป็นผีไม่เป็นไอ้บอย
เป๊ะ ไอ้เป๊ะ
อืม
มึงนี่ถึงแป๊บจริงๆเลยมึงเนี่ยเมียมึงไม่หายหรอกไอ้นี่
หายตลอดหายตลอดเลย
อะไร
อะไร
เพราะเพราะเพราะพ่อไปคุยธุระคุยธุระ
อ๋อคุยธุระ
ธุระอะไรอีกอะ
มีธุระด้วยว่าไง
นี่เมียกูให้มาสามหมื่นกับทองอีกสองบาท
สามหมื่นทองสองบาท
เออ
สามหมื่นทองสองบาท ทองสองบาทตีไป หกหมื่น มันเป็นเท่าไหร่ เป็นแปดหมื่นเนี่ย
หกหมื่น
หกหมื่น
เงินสามหมื่นกับอีกสามหมื่นก็หกหมื่น
ไม่ไม่พอแสนสอง
ไม่พอ
เอาเงี้ยเว้ยเองใจเต็มร้อยจิไปเมืองนอกถ้ามึงเชื่อกูนะ เงินเหลือด้วย
ทำไงวะ
เอาเมะมึงเข่าไฟแนนซ์เลย
พี่ถ้าหากว่าไม่พอนะเอาเส้นที่คอแกได้เลยนะ
ไอ้เต็นในคอกูไม่ไม่พอดอก เอาแม่มึงเข่าไฟแนนซ์เลย
เดี๋ยวกูลองถามแม่ดีกว่า
ให้เขาให้เขาขึ้นเรียนก่อน
เดี๋ยวมึง มึงมึงลองถามแม่กูดูดูแม่กูมีเงินปะ
ทอง ทองทองเอ้ย
เฮ้ย
คือฉันเนี่ยจิตไปนอก
เออก็ใช่
เงินมันไม่พอมันก็ต้องช่วยกันเนาะไอ้ครอบครัวเดียวกันฉันที่เอาแก่เขาไฟแนนซ์แกที่ว่าไง
ไม่เป็นไร ว่าอะไรนะ
ที่เอาแก่เขาไฟแนนซ์ก็กระโถให้เขาขึ้นเรียนก่อน
จะเอาแม่นี่เข้าไฟแนนซ์
จ้ะ
แม่เป็นคนไม่ไม่ใช่รถมันจะเข้าได้ยังไงไฟแนนซ์ที่ไหนก็มี
เอา แม่ไม่ต้องทำไมนอนเฉยๆเดี๋ยวมีคนเอาเข่าให้แม่
แล้วใครก็จะเอามึงเข้าไฟแนนซ์
พวกฉันนี่ดิ เออมันไป
แม้แต่แม่มึงก็ไม่เว้นเลยเนาะ
ก็จีเวนอะไรก็ช่วยกันว่าจีจะหาอย่างเดียวนี้ดูทั่ว เขาจะไปทำงานแล้ว เออ อ่ะสมมติว่าจีดาวนี่แม่เจ้าเขาจะบาทจีไปถาม
มึงอยากได้น้อยมึงอยากได้มากล่ะ
เอาก็เอาจนพอเด้อ
อ่ะ
แล้วแล้วไปถามอ่ะเสียตักเสียตัก ที่เอายายทองเขาไฟแนนซ์เนี่ยที่ให้เท่าไร
เอาเท่าไหร่พี่ตั๊ก
อ่ะ พันสองก็พอดี
ค่ะโอ๊ต
เสียขี้คอกได้พันสอง อาเสียรถให้เท่าไรรุ่นรุ่นกันพอพอกระดืบเล่นกันตรงนี้ แบตแบตแบตไม่ค่อยดีดอก แบตเชิงอ่อนชู
รู้ด้วย
ให้เท่าไร ตำรวจหาย โอ้ยคือจิมให้ได้ไปดูเลย
ไม่ดีบอกเขาดิว่าเรา
ต้องขอเสียเขาหน่อย
เรามีแค่นี้อ่ะได้ไหม
อาเสียครับ หลับ
เสียเรา
ปะสู้ๆนี่นี่เสีย
อันนี้เสียแล้วจ้ะ นึกว่าผีเพิ่งเผา
ฮะ
ไปว่าพี่เขาได้ไงเนาะ
อ่ะคือหาแต่คนงานไปนอกขึ้นเครื่องมากกระเบ้าตาดำหมด
คืออะไรเว้ย ก็แต่งตัวงามๆมันก็ไม่แต่ง
อ่ะเสียครับ
ว่ายังไง
ผมรวมแล้วมันไม่ได้ไปผมขอจักเจ็ดร้อยไปกันเองครับ
ไอ้บ้า มึงต่อแล้วต่ออีกแสดงว่าไม่มีเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
จ้ะ จ้ะ
เอาไว้ซื้อปูนถอนขนจักรแล้มึงเถอะกูไม่อยู่แล้วกูไปแล้ว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 ก่อนครับเสีย
เสียใจเย็นก่อนเสียใจเย็นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับเสีย
ผมอยากไปจริงๆผมน่ะมีเงินอยู่หกหมื่นกับทองอีกสองบาท
อ่ะเอาอ่ะกินน้ำก่อนเสีย
เออกินน้ำก่อน
เอาได้กินน้ำก่อนก็ได้กูนั่งรอนานแล้วเนี่ย
อ่ะได้กินน้ำแล้วไม่ไปแล้ว ผมจะอยู่นี่แหละครับ
เออ
อ่ะทับทิม
ทับทิมหนูเอ้ยตักน้ำมาให้แขกหน่อยลูก
น้องทีม
ทับทิม
ตื่นหรือยังคะแม่
มานี่ลูกมานี่
ไหนมาหรือยังน้ำหิวน้ำเหลือเกินเนี่ย
เอาน้ำไม่แขกกินนะสิแขกมาตั้งนานแล้วเนี่ย
นี่ลูกเนี่ยนะน้ำมาแล้วเสียน้ำ
ไหนครับ ฮะ
เสีย
ครับผม
เออคือเสียไม่
เออ
โอ้งอกว่าดำยืนอยู่โดดๆไม่เกรงใจ
เสียไม่ต้องเอาชีวิตจริงมาเล่นก็ได้ครับเสีย
เสียเสียครับ ผมขอวางเงินสดครับ
วางเงินสด
หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าวางเงินสด
ครับ
หกหมื่นห้าตกลงหกหมื่นห้า
ครับ